น้องแบลวิเคราะห์มวยไทยศึกเพชรยินดี สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบลแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ปเล่นง่ายระบบออโต้ แอด ไอ ดี ไลน์มาค่ะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ สวัสดีทีเด็ดศึกเพชรยินดีนะ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยนายณัฐเดช วชิรัตนวงศ์นะคะ คู่ที่หนึ่ง ลุงโลดเจอกับพรสุเม คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ และคู่สองน็อตใหม่เจอกับจอมโหดเล็ก คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ ต่อให้กัน หนึ่ง ปอนด์นะคะ หนึ่งร้อยหนึ่ง กับ หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ค่ะ คู่สามซุปเปอร์บอยเจอกับแคนชัย คู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ และคู่ที่สี่ คู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่งหยกมรกตเจอกับเด่น คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า ปอนด์ค่ะ และ แถมให้คู่หนึ่งนะ คู่เอกช่วงที่สองและสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะ เจอกับเพชรเดช เพชรยินดีอะคาเดมี่นะ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ค่ะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆ และข้อมูลดีๆ จากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ และขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ คู่ที่หนึ่ง ลุงโลดดาบรันสารคาม เจอกับ พรสุเม เชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยนะ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะคะ มุมแดงนะ เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปีนะ รุ่นน้อง คู่ต่อสู้อายุ สิบเก้า ปีนะ เจ้าพรสุเมนะคะ วันพักวันซ้อมวันห่างเวทีมุมแดงนะคะ พร้อมกว่านะคะ อยู่ที่ หนึ่ง เดือนกับ ห้า วัน แต่ไม่ไกลกันนะคะ พรสุเมอยู่ที่ หนึ่ง เดือนกับ สิบสอง วันนะคะ ส่วนสูงคู่นี้วัดได้นะคะ มุมแดงสูงกว่า สาม เซนติเมตรนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เจอกับน้ำเงินนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เตี้ยสั้นกว่ากัน สาม เซนนะคะ การผ่านมวยนะคะ เท่ากัน สามสิบ ครั้งนะคะ สไตล์การชกของทั้งคู่นะ มุมแดงเป็นมวยขวาครบเครื่องนะ ส่วนพรสุเมเป็นมวยบู๊มวยเดินนะคะ ก้าแรกก้าสวนนะคะ ก็บู๊ดุดัน อีกคนนึงครบเครื่องนะคะ เดินได้ถอยเป็น มุมแดงนะ ลุงโลดซ้อมที่ดาบรันสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ส่วนพรสุเมนะ ซ้อมที่เชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทย จังหวัดเชียงใหม่ น้ำหนักไปปล่อยของทั้งคู่นะ มุมแดงดูเล็กกว่านะ ห้าสิบเก้า กิโล ส่วนน้ำเงินน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ หกสิบ เวทที่ชกแล้วเก่งของมุม แดงนะ ลุงโลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ วันนี้ชกในเวทตัวเอง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลด ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนพรสุเมนะ เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ วันนี้เพิ่มเวทมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะคะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสาม ขาด ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ก็มุมแดงนะเจ้า ลุงโลดนะคะ เป็นพระรามสองนะ หรือลุงโลดโลดนรงค์ดาบรันสารคามนะ เป็นนักชกคนเดียวกับลุงโลด ดาบรันสารคามนะคะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เตะหนักต่อยแรง หมัดหนักตัด หมัดหนัก เตะแรงนะคะ ปั้มตีฟัดรัดตีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะ เข่าในเหนียวแน่นนะคะ ส่วนน้ำเงินก็เป็นมวยทรงบู๊มวยเตะมวยเดินนะคะ ก็มาดูความพร้อมนะอยู่เท่ากันนะคะ มุมแดงดูเหลื่อมนิดๆนะคะ ส่วนความสดก็เท่ากันค่ะ มุมแดงดูดีกว่านิดหน่อย ช่วงการชกนะมุมแดงก็ดูดีกว่าสามเซนนะคะ ส่วนประสบการณ์เท่ากันค่ะสามสิบครั้งนะคะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักมุมแดงนะได้เปรียบน้ำหนักนะคะ ส่วนน้ำเงินนะเพิ่มเวทมาชกเวทหนึ่งนะ ส่วนแรงพละกำลังนะแดงดูดีกว่านะคะ ความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันค่ะ โอกาสชนะนะเขาให้ไปที่แดงนะ มาดูสามฟอร์มล่าสุดก่อนตัดสินใจนะคะ ดูจากรูปภาพนะคะ ความหนาความตันนะอยู่ที่ ก็พอๆกันช่วงอกนะคะ ส่วนสูงนี่อยู่ที่มุมแดงรูปร่างช่วงสูงยาวนะคะ ห่างกันสามเซนนะ แขนขาก็พอๆกันนะคะสามไฟต์ล่าสุดของรุ่งโรจน์นะก็เคยแพ้น็อกยกสองธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือนสี่ปีหกเจ็ดเดือนหกปีหกเจ็ดมาชนะคะแนนอภิสิทธิ์สอสมนึกที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองล่าสุดเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะมาแพ้คะแนนกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะที่ศึกเพชรยินดีแพ้สองชนะหนึ่งนะ ก็มีแพ้น็อกหนึ่งครั้ง ส่วนพรสุเมนะสามไฟต์ล่าสุดของเขานะเคยแพ้คะแนนศิลปะไทยเสรีภาพมวยไทยนะคะเมื่อเดือนสิบสองปีหกแล้วก็เดือนหกปีหกเจ็ดก็มาชนะน็อกยกสี่เพชรน้ำชัยดาบรันสารคามนะที่ศึกกำปั้นมวยไทยสถานโลกล่าสุดเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดก็มาชนะน็อกยกสาม เรือนเพชรเล็กสิทธิ์ทองปอนนะชนะเรือนเพชรเล็กได้เก่งนะที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สอง ก็ดูเป็นพี่น้ำเงินเป็นพี่หนึ่งปีนะคะ ดูฟอร์มสดกว่านะ น้ำเงินน้ำเงินสดฟอร์มการชกดูดีกว่านะหนูชอบไปที่พรสุเมเชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยนะคะ ก็ดูน่าจะหนักแน่นกว่านะคะเตี้ยกว่าสามเซนเองไม่เป็นไรค่ะชอบไปที่พรสุเมมุมน้ำเงินนะคะจะเป็นฝ่ายชนะ คู่ที่สองนะคะน็อตใหม่บออนุชาเจอกับจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองคู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์กับหนึ่งร้อยสองปอนด์นะคะมุมแดงต่อให้น้ำเงินหนึ่งปอนด์ค่ะมาดูวันพักวันซ้อมวันห่างเวทีของนักมวยนะความพร้อมนะน็อตใหม่ดูเป็นรองนะอยู่ที่สองเดือนกับสิบสองวันนะส่วนจอมโหดเล็กอยู่ที่หนึ่งเดือนกับห้าวันค่ะ อายุนะคะมุมแดงดูเป็นน้องนะสิบหกปีชกกับรุ่นพี่อายุสิบแปดปีห่างกันสองปีส่วนสูงวัดได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเท่ากันนะคะเป็นมวยสระแก้วเจอกับบุรีรัมย์นะคะ การผ่านมวยมุมแดงดูน้อยกว่านะหกสิบครั้งส่วนจอมโหดเล็กหนึ่งร้อยครั้งค่ะสไตล์การชกนะ มุมแดงเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือส่วนจอมโหดเล็กเป็นมวยเข่านะคะบู๊ดุดันมวยเดินนะคะเดินแรกเดินเปิดเดินทำนะคะก็โหด เก๋าเกมนะคะก็น็อตใหม่นะซ้อมอยู่ที่วออนุชาส่วนจอมโหดเล็กซ้อมอยู่ที่นุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีนะน้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่นะมุมแดงดูเล็กกว่าสี่สิบแปดกิโลส่วนน้ำเงินสี่สิบเก้ากิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะวันนี้ ก็ ชก เอ้ย เวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงนะอยู่ที่ แปดสิบหก ไม่เกิน เก้าสิบเจ็ด นะคะวันนี้เพิ่มเวทมาชก ร้อยหนึ่ง ปอนด์นะคะ ต่อให้คู่ต่อสู้ร้อย ต่อให้คู่ต่อสู้ หนึ่ง ปอนด์ด้วยเมื่อเช้าชั่งได้ ร้อยสองจุดเก้า นะคะลด หนึ่งจุดเก้า ลด หนึ่งจุดเก้า ลดเยอะนะ ส่วนน้ำเงินนะเมื่อเช้าชั่งได้ ร้อยสามจุดสี่ นะ ก็วันนี้ได้เปรียบ หนึ่ง ปอนด์ ร้อยสอง ปอนด์นะ ลด หนึ่งจุดสี่ เมื่อเช้าชั่งได้ ร้อยสามจุดสี่ งงไหมคะ <laughs> หนูพูดสลับกันนิดหน่อยนะคะ ก็เจ้าน็อตใหม่บังลิศ แอปไมเคิลนะ หรือว่าเจ้า น็อตใหม่บัวอนุชาก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทง ถีบสกัดพลิ้วเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วเข้าออกรวดเร็วนะคะ ส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยครบเครื่องมวยเข่าอาชีพนะทรงบู๊ดุดันมีครบนะอาวุธนะคะการแรกก็สวนหมัดหนักต่อยแรงวงในก็ อยู่ที่กำลังค่ะ ถ้ากำลังมาดีก็โหดชะมัดเลยนะคะ ก็มาดูความพร้อมนะน้ำเงินดูพร้อมกว่านะ ส่วนความสดแดงดูสดกว่านิดหน่อยนะ ห่างกันสองปี ช่วงการชกเท่ากันนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรประสบการณ์น้ำเงินดูดีกว่านะ ผ่านมวยมากว่าร้อยครั้ง ส่วนมุมแดง หกสิบ ครั้งนะ การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักนะวันนี้ น้ำเงินได้เปรียบนะคะ หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ส่วนแดง หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์นะคะ แรงพละกำลังนะ ก็น้ำเงินดูดีกว่า ความทนทานแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจนะ เท่ากันค่ะ โอกาสชนะเขาชี้ไปที่มุมน้ำเงินนะคะ แล้วได้เปรียบด้วยนะ ได้เปรียบ หนึ่ง ปอนด์ด้วยนะ ลด หนึ่งจุดสี่ ส่วนมุมแดงนะ ต่อน้ำหนักด้วยแล้วก็ลด หนึ่งจุดเก้า นะคะ สามฟอร์มล่าสุดของน็อตใหม่นะคะ ก็เคยแพ้คะแนนยอดกันชานครศรีที่ศึกมาตุภูมิมวยไทยเมื่อเดือน สิบสอง ปี หกหก เดือน หก ปี หกเจ็ด นะคะ ก็เว้นระยะไป ห้า เดือนนะ แล้วก็มาชนะน็อกยกหนึ่งเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่สองล่าสุดเดือน หก ปี หกเจ็ด ก็ภายในเดือนเดียวกันชกสองครั้งเลยนะ ชนะน็อกยกห้าภูดาวออโต้อาวันนะคะ ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง เจ้าน็อตใหม่นี่หนูเคยได้ยินนะ ปีที่แล้วหรือปีก่อนนะคะ ที่ว่าพลิก อยู่ช่วงที่สองอะพลิกใช่ไหมใช่น็อตใหม่คนนี้แหละเนาะ ที่ร้อยละห้าสิบต่อบาทหรือพลิกพลิกร้อยบาทนี่แหละ สับศอกคู่ต่อสู้น็อกนะคะ ตอนนาทีสุดท้ายนะ มาดูจอมโหดเล็กนะสามฟอร์มล่าสุดนะ ก็เคยชนะน็อกยกสี่เสือดำทอแทนไทยที่ศึกเพชรยินดีเมื่อเดือนหกปีหกเจ็ดเดือนหกปีหกเจ็ดนะคะก็มาแพ้คะแนนเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรานะคะ หรือเจ้า ธนูเงินนะที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะ ก็เจอเบอร์มวยดีๆมานะ แล้วก็เดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะคะ ก็มาแพ้อีกแพ้เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรานะคะ ที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองแพ้ธนูเงินทั้งสองเลยนะคะ เดี๋ยวย้อนฟอร์มหมดเขาเคยเจอพายทองคำเคยเจอใต้ล่าพลักบุญ เคยเจอเพชรพอใจบิ๊กบอส และนองเพชรพอใจบิ๊กบอส ส่วนเจ้าน็อตใหม่แล้วก็เคยเจอเพชรปทุมสแกเงิน ยอดเพชรเอกวิภาบุญเด็กเซียน คู่นี้นะ การผ่านมวยเบอร์มวยจอมโหดเล็กดูดีกว่านะแต่ฟอร์มเขาไม่ค่อยสวยแพ้ธนูเงินมานะคะ แพ้ธนูเงินนี่เป็นมวย เตะขาเจาะยางใช่ไหมเป็นมวยฝีมือส่วนใหญ่จะเป็นไปทางมวยฝีมือนะมวยเข่า หนูก็ชอบไปที่น็อตใหม่นะคะ วออรุชาค่ะ ก็ น่าจะเป็นรองเขานะคะแต่ก็ชอบค่ะมั่นใจว่าจะชนะนะคะฟันธงค่ะและคู่ที่สามนะคะรองคู่เอก เจ้าซุปเปอร์บอยตอสุรัตน์นะคะเจอกับแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะคะ คู่นี้ ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ค่ะ รูปภาพ หลังช่างนะคะดูแคนชัยดูเล็กกว่าเตี้ยกว่านะคะรูปร่างที่ชกซุปเปอร์บอยดูสูงยาวหุ่นดีนะคะความหนาความตันอยู่ที่ เจ้าแคนชัยนะแต่ช่วงขาช่วงแขนแล้วก็เล็กพอๆกันนะคะไม่มีใหญ่กว่ากันนะไม่ใช่ว่าหนาตันขาแขนขาใหญ่นะคะนี่แขนขาเล็กพอๆกันนะดูว่าเสียเปรียบนะเจ้าแคนชัยนะ ก็มาดูนะคะ ซุปเปอร์บอยนะเป็นนักชกอายุสิบเจ็ดปีนะรุ่นพี่ชกกับมวยรุ่นน้องแคนชัยอายุสิบห้าปีห่างกันสองปีนะวันพักวันห่างเวทีความพร้อมนะซุปเปอร์บอยดูเป็นรองนะนิดหน่อยนะหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันส่วนเจ้าแคนชัยอยู่ที่หนึ่งเดือนนะคะห่างกันแค่สิบเอ็ดวันค่ะหนูถือว่าปกตินะคะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะส่วนสูงนะมุมแดงดูได้เปรียบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะ เจอกับแคนชัยหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรก็ห่างกันหกเซนติเมตรนะคะ ใช่ไหมห่างกันสิบเอ็ดเซนเอ้ยห่างกันสิบเอ็ดเซนติเมตรนะก็ไกลยาวเหมือนกันนะสูงยาวเหมือนกันนะคะก็ซุปเปอร์บอยนะเป็นมวยจากระยองส่วนแคนชัยศรีสะเกษและการผ่านมวยนะซุปเปอร์บอยดูดีกว่าเจ็ดสิบครั้งส่วนแคนชัยอยู่ที่ห้าสิบครั้งนะ ห่างกันอยู่ยี่สิบครั้งค่ะสไตล์การชกนะคะมุมแดงเป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพส่วนแคนชัยเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะคะ เดินได้ถอยเป็นก็หลากหลายนะคะก็มุมแดงซ้อมที่ต่อสุรัตน์จังหวัดระนองระยองนะคะส่วน เจ้าแคนชัยซ้อมที่พันดักรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์น้ำหนักปล่อยๆเท่ากันนะห้าสิบห้ากิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงก็เท่ากันทั้งสองเลยนะสิบสอง ร้อยสิบสองกับไม่เกินร้อยสิบสี่ปอนด์นะคะมุมน้ำเงินก็ร้อยสิบสองไม่เกินร้อยสิบสี่ปอนด์วันนี้ชกด้วยเวทตัวเองนะร้อยสิบสี่ปอนด์เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ร้อยสิบหกจุดสองลดเยอะนะคะลด สองจุดสอง ลด สองจุดสอง นะส่วนเจ้ามุมน้ำเงินนะคะชั่งได้ร้อยสิบห้าจุดสี่ลด หนึ่งจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ ลดน้อยกว่ากันนะคะประมาณ ศูนย์จุดแปด ก็มุมแดงเจ้าฉลามขาวสิทธินายกทวีปตะพงนะคะหรือเจ้าใจเด็ดสอร่มเย็นนะคะวันนี้ใช้ชื่อซุปเปอร์บอยตอสุรัตน์นะคะ โอ้ยมวยแม่หน่อยนี่ลูกแม่หน่อยลูกชายแม่หน่อย ก็สไตล์มวยเป็นมวยเข่าอาชีพนะมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งถีบนำนะล็อกรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าแทง วงในดีนะคะ ส่วนเจ้าแคนชัยนะวันนี้เสียเปรียบเรื่องรูปร่างสิบเอ็ดเซนเลยนะคะ ก็การผ่านมวยน้อยกว่าด้วย แต่ลด หนึ่งจุดสี่ ลดห่างกันไม่ไม่เท่าไหร่นะก็ลดเยอะพอๆกันนะมากกว่ากันไม่มากเป็นมวยซ้ายครบเครื่องมวยเข่านะคะอาชีพเหมือนกันนะไล่แขนปั้มตี บู๊ดุดันนะคะถ้ามวยเข่ากับมวยเข่าวงในเจอการสู้ความยาวไม่ได้นะถ้ากระสู้ถ้าสมมติว่า ดึงตัวยาวๆอ่ะมวยยาวมามามาเล่นวงในได้แปลว่าเจ้ามุมมุมแดงนี่มวยสูงนี่เป็นมวยแบบว่า ช้าเป็นมวยไม่ค่อยฉลาดนะคะ ก็โอกาสน้อยนะคะที่จะดึงมามาตีได้นะถ้ามวยตัวเตี้ยกับห่างกันสิบเอ็ดเซนนะ มาดูความพร้อมนะคะของนักชกคู่นี้นะความพร้อมอยู่ที่มุมน้ำเงินนะคะก็ห่างกันไม่ไกลแค่ประมาณสิบเอ็ดวันนะคะความสดนะอยู่ที่น้ำเงินนะคะช่วงการชกอยู่ที่มุมแดงนะห่างกันสิบเอ็ดเซนนะคะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักเท่ากันนะคะ แรงพละกำลังวันนี้นะคะก็ อยู่ที่น้ำเงินนะดูดีกว่าความทนทานแข็งแกร่งนะเท่ากันนะคะ ก็ดู มวยแม่หน่อยดูสูงยาวนะคะ วันนี้มาชกนอกศึกนี่ ก็สามไฟต์ล่าสุดของซุปเปอร์บอยนะคะก็เคยแพ้คะแนนสะเดาทองรุ่นสี่มุมเมืองที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือนหกปีหกเจ็ดเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดมาแพ้คะแนนสะเดาทองอีกครั้งนะที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะ เดี๋ยวก่อนก่อนแพ้สุก่อนแพ้สะเดาทองแล้วกัน ไฟต์ที่สามหนูหนูข้ามไปนะก็ชนะภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ชนะภูสิงห์ได้แต่มาแพ้สะเดาทอง เขาเคยเจอใครบ้างเหรอนะเพราะเพชรแสนชัยฤทธิพันธ์ปลายฟ้า ปลายฟ้าเคยแพ้น็อกเขานะ เคยชนะน็อกซุปเปอร์บอล เคยเพชรลูฟี่ก็เคยแพ้เขาส่วนน้ำเงินนะคะแทนชัยนะคะสามไฟต์ล่าสุดนะก็เคยชนะคะแนนพญาพึ่งนายกตัวท่าผานะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือนหกปีหกเจ็ดเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดมาชนะคะแนนพญาพึ่งอีกครั้งนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองล่าสุดเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดมาแพ้คะแนนเพชรภูเขียวหอตกกุ๊บกุ๊บสุทธินะคะ คู่นี้นะคะหนูชอบไปที่มุมแดงนะห่างกันสิบเอ็ดเซนเลยนะแต่ดูมุมน้ำเงินน่าจะเก่ากว่าแต่การผ่านมวยน้อยกว่านะแล้วแต่ชอบเลยคู่นี้นะคะเดายากหนูก็เล่นมวยตัวสูงไว้ก่อนนะซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์เป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธงและคู่เอกของรายการนะคะ ก็เป็นการพบกันระหว่าง เจ้าหยกมรกตบอสังประภัยเจอกับเด่น ศิษย์นายกทวีปตะพงนะคะลูกชายแม่หน่อยวันนี้แม่หน่อยน่าจะลงมานะคะ ก็มาดูประวัตินะคะมุมแดงนะหยกมรกตบอสังประภัยนะ วันนี้ชกในพิกัดร้อย ยี่สิบจุดห้านะเมื่อเช้าชั่งได้พอดีนะส่วนเด่นนะคะเมื่อเช้าชั่งได้ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดลด หนึ่งจุดสาม นะคะลด หนึ่งจุดสาม นะวันวันพร้อมของนักมวยนะมุมแดงนะดูดีกว่านะอยู่ที่หนึ่งเดือนส่วนเด่นนะอยู่ที่สามเดือนสิบสองวันนะก็ห่างเวทีไปนานนะคะห่างไป สามเดือนสิบสองวันนะคะอายุนะคะหยกมรกตอายุยี่สิบหกปีส่วนเด่นยี่สิบเจ็ดปีนะเป็นรุ่นน้องเด่นหนึ่งปีนะคะก็มองว่าไม่ไกลกันรุ่นเดียวกันนะคะส่วนสูงนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะหยกมรกตนะส่วนเด่นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรห่างกันเจ็ดเซนนะคะ ก็เป็นมวยศรีสะเกษเจอกับบุรีรัมย์นะการผ่านมวยเท่ากันนะร้อยครั้งสไตล์การชกหยกมรกตเป็นมวยซ้าย มวยฝีมือนะส่วนเด่นเป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพนะคะมุมแดงซ้อมที่พอหลักบุญจังหวัดขอนแก่นส่วนน้ำเงินนะเด่น ซ้อมที่ศักดิ์บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะแม่หน่อยดูแลอยู่นะคะน้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่นะคะมุมแดงดูใหญ่กว่านิดๆนะห้าสิบเก้ากิโลส่วนเด่นนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้า ค่ะ ก็เวทที่ชกแล้วเก่งของเจ้าหยกมรกตนะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะคะ ส่วนเด่นนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะเวทเก่งของเขานะ วันนี้นะเจ้า หยกมรกต ลดเวทลงมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า นะส่วน เด่นนะลดลดลงมา ศูนย์จุดห้า นะคะลดลงมานิดหน่อยเองนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า ก็เหมือนเวทของเขานะเมื่อเช้านะมุม แดงนะชั่งได้พอดีส่วนเด่นนะลด หนึ่งจุดสาม ลด หนึ่งจุดสาม นะคะ เจ้าเด่นศักดิ์บุรีรัมย์หรือเด่นสอเพชรอุดรนะหรือเจ้าเด่นสยามสิทธิ์เสตูนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะหรือเด่นทีเด็ดเก้าเก้าเคยใส่สีเสื้อเฮียตีนะคะ มุมแดงนะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเจอมวยขวาแล้วนี้ครบเครื่อง คล่องดักเตะดักแทงถีบแข้งซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงรุนแรงนะคะเก๋าเกมนะคะ ส่วนเด่นนะเป็นมวยขวา มวยเข่าอาชีพนะเก๋าล็อกลัดปตีเหนียวแน่นขวางหน้าแทงฟันศอกเหลี่ยมเข่าหักแทงดีนะหนักแรงทุกโลกมีทุกทุกลูกนะไม่ใช่ทุกโลกก็มีศอกสวนอันตรายมีหมัดหนักแรงนะมีโอกาส ลุ้นวินาทีทองนะเด่นนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเขาเป็นมวยตัวเตี้ยๆมามากับลำหักลำโค่นนี่ตรงตามตำรานะมวยเตี้ยส่วนใหญ่นะคะจะอาวุธหนักแรงนะคะ ก็มาดูความพร้อมนะมุมแดงพร้อมกว่านะความสดอยู่ที่มุมแดงนะคะห่างกันหนึ่งปีช่วงการชกนะก็อยู่ที่มุมแดงนะห่างกันเจ็ดเซนนะคะประสบการณ์นะเท่ากันนะคะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักมุมแดงได้เปรียบนะคะวันนี้เด่นดูเสียเปรียบทุกอย่างเลยนะคะก็ดูดีแค่หัวใจทนทานนะมองว่าหัวใจดูดีกว่าแรงพละกำลังก็อยู่ที่แดง ก็ห่างเวทีไปนานนะวันนี้ น้ำเงินดูเป็นรองเยอะเลยนะคะ แต่เขาเป็นดาวดังช่องเจ็ดนะเด่นนะ เขาไปชกช่องเจ็ดเขาก็ หนูก็ติดตามมานะคะก็สามฟอร์มล่าสุดของเจ้าหยกมรกตนะคะ เคยแพ้คะแนนปืนใหญ่พลักบุญนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะเมื่อเดือนหกปีหกเจ็ดนะแล้วก็มาแพ้มาชนะบินลาดินสอภูสวัสดิ์ที่ศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดอีกครั้งก็มาแพ้เสาโทออัจฉริยะนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่สองนะคะก็แพ้สองชนะหนึ่งส่วนเด่นนะคะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะเคยแพ้น็อกยกสองเพชรสังวาสอสมานกาเมนที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะ แล้วก็เดือนสามปีหกเจ็ดนะก็มาชนะโปเยแอสสันป่าตองนะคะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีล่าสุดเดือนห้าปีหกเจ็ดมาชนะยอดอุดร วี เอส มวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทยนะสามไฟต์นะคะชนะแพ้น็อกหนึ่งชนะสองนะคะ ก็ฟอร์มส่วนใหญ่หลังจากที่ ที่มาเจอเพชรสังวานนะก็เคยชนะเพชรมงคลเคยแพ้เพชรนภา เคยชนะราชเดชนะคะ เคยชนะโผลพลันชัยเคยแพ้ปังตอพลักบุญแล้วก็มาชนะเจ้าอินทรีผ่านเบอร์มวยดีๆมาทั้งนั้นนะคะวันนี้ดูเป็นรองทุกอย่างหนูก็ชอบไปที่เด่นนะคะ ก็ชอบมากๆนะคะเตี้ยกว่าไม่เป็นไรหนูมองว่า มวยที่ชกช่องเจ็ดอะความแข็งแกร่งความเป็นเบอร์มวยอะหนูมองว่าแข็งแข็งกว่าศึกอื่นนะชอบไปที่เด่นค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะเตี้ยกว่าเจ็ดเซน ก็ ผิดผิดผิดหรือถูกหนูก็ไม่รู้นะ แต่หนูก็วิจารณ์ไปตามข้อมูลแล้วคู่ไหนที่หนูรู้หนูก็ค่อนข้างรู้นะวันนี้ก็พอรู้จักมวยบ้างนะคะ ก็ขอให้เฮงรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ คู่ที่หนึ่งนะชอบไปที่พรสุเมนะคะเตี้ยกว่าสามเซนนะคะ จะชนะเจ้ารุ่งโรจน์นะ เจ้ารุ่งโรจน์ฟอร์มไม่ค่อยสวยเลยนะ แพ้รวดเลยแล้วมีแพ้น็อกบ้างนะย้อนฟอร์มลงไปนะคะ แล้วคู่สองนะ หนูมองว่าน็อตใหม่นะคะจะชนะจอมโหดเล็กค่ะ แต่ดูเป็นรองนะคะ และคู่สามมาชอบไปที่ซุปเปอร์บอยตอสุรัตน์ค่ะ สูงยาวกว่าเจ้าแคนชัยเยอะเลยนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะ และคู่สี่นะ ชอบไปที่เด่นสิทธินายกทวีปตะพงนะคะ ดาวดังช่องเจ็ดนะคะ มาชกกับศึกอื่น มองว่ามวยช่องเจ็ดมวยเกียรติเพชรนี่แข็งกว่าศึกอื่นแน่นอน ฟันธงค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คืนนี้จะลงศึกเจ้ามวยไทยให้ฟังนะคะกำลังทำให้นะคะ